ตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด คางคกไม่มีเขี้ยว จัดพิมพ์โดยบิก ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่เขาคุยกับแอนเดอร์สัน แฮร์รี่ก็มีความคิดที่จะหยุดกิจกรรมของดาจริงๆแล้วตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นกลุ่มศึกษาการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดแล้วแฮร์รี่ได้พูดคุยกับเฮอร์ไมโอนี่และรอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ และยังได้เล่าข้อกังวลของเขากับเฟร็ด จอร์จและเซดริกด้วย อย่างไรก็ตามดังที่เซดริกกล่าวไว้ขณะนี้มีนักเรียนเข้าร่วมชมรมมากเกินไปและทุกคนหวังว่าจะได้เรียนรู้ความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดที่นี่ การหยุดกิจกรรมในตอนนี้อาจทำให้นักเรียนหลายคนผิดหวังอย่างมาก เฟร็ดและจอร์จถึงกับบอกแฮร์รี่ว่าอย่ากังวลและปัญหาใดๆก็ตามจะถูกตำหนิกับพวกเขาโดยตรง การสมรู้ร่วมคิดที่เปิดเผยของอัมบริดจ์น่ากังวลยิ่งกว่าเดิมอีก แม้ว่างานปาร์ตี้จะยังดำเนินต่อไปแต่แฮร์รี่ก็ลดความถี่ของปาร์ตี้ลงโดยไม่รู้ตัวแม้ว่าเขาจะรู้ด้วยว่าถ้าอัมบริดจ์กำหนดเป้าหมายไปที่ปาร์ตี้จริงๆการลดความถี่ของปาร์ตี้จะไม่มีประโยชน์แต่แฮร์รี่ก็ยังคงทำอย่างนั้น และเปลี่ยนเนื้อหาเพิ่งสอนเรื่องปาโทรนัสชามโดยพยายามไม่ทิ้งข้อแก้ตัวใดๆให้กับอัมบริดจ์กับตัวเธอเองและดัมเบิลดอร์ ตอนนี้แฮร์รี่อยากรู้ว่าอัมบริดจ์จะแสดงเขี้ยวของเธอเมื่อใดและเขาก็กำลังรอวันนั้นที่จะมาถึงเช่นกัน อย่างไรก็ตามวันนั้นไม่เคยมาถึงและบางทีอัมบริดจ์อาจกำลังวางแผนที่จะแข่งขันกับเขาเพื่อดูว่าใครจะอดทนได้มากกว่ากัน ยังไม่ทำงาน เฮอร์ไมโอนี่ขมวดคิ้วอย่างจดจ่อปลายไม้กายสิทธิ์ของเธอปล่อยก๊าซสีเงินออกมาแต่ก็ยังไม่สามารถควบแน่นจนกลายเป็นผู้พิทักษ์ทางกายภาพได้ สถานการณ์นี้ไม่เพียงเกิดขึ้นกับเฮอร์ไมโอนี่เท่านั้นไม่มีสมาชิกดารายใดที่สามารถเรียกผู้พิทักษ์ทางกายภาพได้สำเร็จยกเว้นเฟร็ดจอร์จและลีจอร์แดนผู้ซึ่งเชี่ยวชาญเครื่องรางผู้พิทักษ์เมื่อนานมาแล้ว อย่าวิตกกังวลยิ่งคุณกังวลมากเท่าไรโอกาสที่จะสำเร็จก็น้อยลงเท่านั้นฉันยังใช้เวลานานในการเรียกปาโทรนัสชามออกมาด้วยแฮร์รี่ผ่านสองบรรทัดนี้และสอนทุกคนเกี่ยวกับตัวเขาเองประสบการณ์การฝึกฝนคาถาอุปถัมภ์ต้องคิดแต่เรื่องที่เป็นสุขยิ่งความจำดียิ่งร่ายมนต์สำเร็จได้ง่ายขึ้น มันยากจริงๆฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณทำได้ยังไงแองเจลิน่าพึมพำด้วยเสียงเบาๆเฟร็ดจอร์จและลีจอร์แดนเป็นนักเรียนเพียงสามคนที่นี่ยกเว้นแฮร์รี่ที่สามารถเรียกผู้พิทักษ์ทางกายภาพออกมาได้ไม่สามารถเรียกเทวดาผู้พิทักษ์ออกมาได้ เราฝึกฝนมาหลายปีแล้วแต่คุณฝึกฝนได้เพียงไม่กี่เดือนหรือน้อยกว่านั้นเฟร็ดปลอบใจเขาเสน่ห์ผู้พิทักษ์นั้นยากกว่าที่คุณคาดไว้หนึ่งในเทคนิคที่จะเชี่ยวชาญก็คือการมีความมั่นใจจะช่วยปรับปรุงอัตราความสำเร็จของการร่ายคาถาอัลเบิร์ตพูดเสมอว่าถ้าคุณไม่เชื่อว่าคาถาของคุณจะสำเร็จทำไมมันจะสำเร็จ ผู้ชายคนนั้นชอบพูดสิ่งที่ลึกซึ้งอยู่เสมอแต่ฉันต้องยอมรับว่ามันสมเหตุสมผล แชนน่าพูดด้วยรอยยิ้ม บางทีเขาอาจจะตีพิมพ์หนังสือคำคมของแอนเดอร์สันได้ในอนาคต อาลิยาบ่น เครื่องรางผู้พิทักษ์ได้รับการพิจารณาอย่างกว้างขวางว่าเป็นเวทมนต์อันล้ำลึกไม่ว่าจะเป็นฉันเฟร็ดจอร์จหรือลีจอร์แดนพวกเขาต่างก็ใช้เวลากับคาถานี้เป็นจำนวนมาก ดังนั้นแม้ว่าทุกคนจะไม่สามารถเรียกผู้พิทักษ์ทางกายภาพได้ในขณะนี้ มันเป็นไปไม่ได้เลยไม่ใช่เรื่องน่าละอายเพราะพ่อมดหลายคนไม่สามารถเรียกนักบุญอุปถัมภ์ทางกายภาพออกมาได้ มีคนไม่สามารถเชี่ยวชาญเครื่องรางผู้พิทักษ์ได้ตลอดชีวิตเลยเหรอ เด็กหญิงฮัฟเฟิลพัฟอดไม่ได้ที่จะยกมือถาม ไม่แน่นอนคนส่วนใหญ่ไม่สามารถอัญเชิญผู้พิทักษ์ทางกายภาพได้อันที่จริงมันมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับตัวเอง หลายคนไม่เต็มใจที่จะใช้เวลาและพลังงานในการฝึกซ้อมและพวกเขาไม่มีพรสวรรค์แล้วทำไมพวกเขาถึงสามารถเรียกผู้พิทักษ์ทางกายภาพได้ผู้อุปถัมภ์ แฮร์รี่รู้ทุกคนอารมณ์ไม่ดีแต่ก็ไม่มีวิธีแก้ปัญหาที่ดีพวกเขาทำได้เพียงปลอบใจตัวเองโดยพูดว่าตราบใดที่คุณเต็มใจจะใช้เวลาฝึกซ้อมคุณก็ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่สามารถเพื่อควบคุมเทวดาผู้พิทักษ์ทางกายภาพเว้นแต่ว่าคุณจะไม่มีความสุขในใจ ตอนนี้ฉันจะย้ำถึงสิ่งสำคัญที่คุณต้องใส่ใจเมื่อเรียนรู้เครื่องรางผู้พิทักษ์แฮร์รี่ยกนิ้วขึ้นแล้วพูดว่าอย่างแรกเครื่องรางผู้พิทักษ์ต้องใช้พลังเวทมนต์ที่ทรงพลังมากเป็นพื้นฐานทำให้คาถานี้ยากสำหรับคนอายุน้อยกว่าพ่อมดมีความเป็นมิตรน้อยลงแต่อย่ายอมแพ้เพราะสิ่งนี้ตราบใดที่คุณเต็มใจที่จะใช้เวลาฝึกฝนมากขึ้นคุณจะเชี่ยวชาญมันได้อย่างราบรื่นเมื่อคุณอายุมากขึ้นฉันถามเฟร็ดจอร์จและลีจอร์แดนนี่เป็นกรณีของทั้งสามคน ดังนั้นอย่าท้อแท้เพราะคนอื่นประสบความสำเร็จแต่คุณไม่ทำสำเร็จติดตามเขาไปนั่นเป็นเพียงการขอปัญหา ประการที่สองเครื่องรางผู้พิทักษ์เป็นคาถาเชิงบวกมันส่งเสริมความสุขและความหวังดังนั้นก่อนที่จะร่ายคาถาคุณต้องมีสมาธิและพยายามนึกถึงสิ่งที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของคุณแฮร์รี่มองไปรอบๆและเตือนอย่าใช้เครื่องรางของผู้อุปถัมภ์ด้วยเจตนาไม่ดีไม่เช่นนั้นคาถาจะส่งผลย้อนกลับและสิ่งที่เลวร้ายจะเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าพ่อมดแห่งความมืดไม่สามารถเรียนรู้คาถาผู้พิทักษ์ได้ และในทางกลับกันก็ไม่เป็นเช่นนั้นคุ้มค่าเพราะพวกเขาไม่ต้องการเสี่ยงผลย้อนกลับ ดังนั้นหลายๆคนคิดว่ามีเพียงคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นที่สามารถเรียกผู้พิทักษ์ได้นี่เป็นคำพูดที่ผิดจริงๆแฮร์รี่แก้ไขว่ากันว่าผู้พิทักษ์ของศาสตราจารย์ด้านการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดของเรานั้นเป็นแมวคุณคิดว่าเธอจิตก็มากบริสุทธิ์ไหม จริงหรือ ข่าวที่ว่าอัมบริดจ์เชี่ยวชาญทางกายภาพของผู้พิทักษ์ทำให้เกิดความปั่นป่วนในห้องทันทีไม่มีใครอยากจะเชื่อว่าคางคกสามารถเรียกผู้พิทักษ์ออกมาได้จริงๆบางอย่างเช่นคางคกสามารถเรียกนักบุญอุปถัมภ์ของมันได้อย่างไร ฉันเพิ่งได้ยินข่าวลือที่คล้ายกัน และฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับสถานการณ์เฉพาะเจาะจง แฮร์รี่ยกมือขึ้นเพื่อหยุดเสียงกระซิบของทุกคน ฉันแค่อยากจะบอกคุณว่าคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์มีแนวโน้มที่จะอัญเชิญผู้พิทักษ์มากกว่า แต่คนอื่นยังสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยการทำงานหนัก ดังนั้นอย่ายอมแพ้ ประการที่สามความมั่นใจในตนเองสมาธิเจตจำนงแก้ไขท่าทางการสะกดคำและคาถาให้ถูกต้อง และมุ่งความสนใจไปที่การระลึกถึงความทรงจำที่มีความสุขที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ทุกสิ่งที่ฉันเพิ่งพูดไปล้วนมีความสำคัญ แฮร์รี่ยังคงชี้นำต่อไปหลับตาลงระลึกถึงคุณความทรงจำที่มีความสุขที่สุดจากนั้นยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นแล้วพูดว่าขอความคุ้มครองจากพระเจ้า เรียกเทพเจ้ามาปกป้องคุณ ภายใต้การแนะนำของแฮร์รี่นักเรียนทุกคนในที่นี้โบกไม้กายสิทธิ์และสวดมนต์คาถาผู้พิทักษ์ ควันสีเงินพุ่งออกมาจากปลายไม้กายสิทธิ์และทั้งห้องก็เต็มไปด้วยควันทันทีสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของทุกคนมากที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงบนไม้กายสิทธิ์ของเซดริก เขาทำสำเร็จ มันเป็นผู้อุปถัมภ์รูปหงส์เงินที่บินอยู่รอบๆห้องแห่งความต้องการ มันสวยงามมาก กิอูจางมองหงส์ด้วยความดีใจจากนั้นมองเซดริกด้วยสายตาอ่อนโยนรู้สึกภูมิใจในความสำเร็จของอีกฝ่าย ดูสิเซดริกทำได้ ความสนใจของทุกคนถูกดึงดูดโดยผู้อุปถัมภ์รูปหงส์ของเซดริก ความสำเร็จของเขาเพิ่มความมั่นใจให้กับทุกคนอย่างไม่ต้องสงสัย หงส์จริงๆเหรอ เซดริกมองดูผู้อุปถัมภ์ของเขาและพึมพำเบาพึมพำเบา เมื่อเขาถามอัลเบิร์ตว่าผู้อุปถัมภ์ของเขาคืออะไรและอัลเบิร์ตบอกว่าอาจเป็นหงส์ ในเวลานั้นอัลเบิร์ตพูดติดตลกว่ามันเกี่ยวข้องกับความรักของเขาในฤดูใบไม้ร่วงและนักบุญอุปถัมภ์ของฤดูใบไม้ร่วงก็อาจเป็นหงส์ด้วยเพราะหงส์มักมาเป็นคู่เขาคิดว่ามันเป็นเพียงการล้อเล่นของอัลเบิร์ตแต่เขากลับไม่ได้เป็นเช่นนั้นคาดหวังว่ามันจะเป็นจริงของ แฮร์รี่มองไปที่กิอูและเซดริกหายใจเข้าลึกๆและเริ่มเป็นผู้นำในการปรบมือ หลังจากรอให้เสียงปรบมือหายไปหมดแฮร์รี่ก็กระแอมในลำคอและเตือนว่าถึงแม้จะดูน่าอายนิดหน่อยที่ต้องพูดตอนนี้แต่ฉันก็ยังต้องเตือนทุกคนว่าการเรียกนักบุญอุปถัมภ์ในห้องเรียนที่มีแสงสว่างจ้าก็เรื่องหนึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งเมื่อพูดถึงผู้คุมวิญญาณมีเพียงนักบุญอุปถัมภ์ที่ผ่านการทดสอบของผู้คุมวิญญาณเท่านั้นจึงจะถือว่าเป็นนักบุญอุปถัมภ์ที่แท้จริงเพราะพ่อมดหลายคนยังไม่สามารถอัญเชิญนักบุญอุปถัมภ์ต่อหน้าผู้คุมวิญญาณได้สำเร็จ เมื่อคนอื่นมองข้ามแฮร์รี่พูดต่อนี่คือสิ่งที่อัลเบิร์ตเตือนฉันและฉันจะเล่าให้คุณฟังตอนนี้สถานการณ์จริงเป็นเช่นนี้จริงๆเมื่อเผชิญหน้ากับผู้คุมวิญญาณมันจะเป็นเรื่องยากสำหรับคุณมองย้อนกลับไปในความทรงจำที่มีความสุข นี่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของฉันด้วย เอาล่ะเงียบๆเซดริกคุณยินดีจะแบ่งปันเคล็ดลับความสำเร็จของคุณกับทุกคนไหมแฮร์รี่ยักหน้าไปทางเซดริกโดยรู้ว่าทุกคนต้องการเคสที่ประสบความสำเร็จเพื่อสร้างแรงบันดาลใจความมั่นใจ ขณะที่เซดริกกำลังจะลุกขึ้นจู่ๆประตูห้องแห่งความต้องการก็เปิดออก ทุกคนได้ยินเสียงจึงหันไปมองทางเข้าแต่กลับเห็นใครบางคนยืนอยู่หน้าประตูที่เปิดอยู่ บุคคลที่เหนือความคาดหมายของทุกคน โดโลเรส อัมบริดยืนอยู่ที่ประตูด้วยรอยยิ้มปลอมๆบนใบหน้าของเธอแต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอเปิดประตูห้องแห่งความต้องการได้อย่างไร บางคนสับสนและบางคนก็ตื่นตระหนกแต่คนส่วนใหญ่ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติเพราะแฮร์รี่เตือนพวกเขามากกว่าหนึ่งครั้งว่าอัมบริดไม่น่าเชื่อถือและเธออาจจะแค่แกล้งทำเป็นและจะสร้างปัญหาให้ทุกคนอีกครั้ง เห็นได้ชัดว่าแฮร์รี่พูดถูกใครก็ตามที่มีสมองสามารถสัมผัสได้ว่าอัมบริดกำลังมาด้วยเจตนาไม่ดี จู่ๆบรรยากาศในที่เกิดเหตุก็ตึงเครียดและนักเรียนหลายคนอดไม่ได้ที่จะยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นแล้วชี้ไปที่แขกที่ไม่ได้รับเชิญ มีบางอย่างผิดปกติ แฮร์รี่หยิบขวดออกจากกระเป๋าเทยากล่อมประสาทเข้าไปในปากหายใจเข้าลึกๆลุกขึ้นยืนและเผชิญหน้ากับคางคกที่บุกเข้าไปในห้องแห่งความต้องการ ความไม่เป็นอันตรายของผู้ชายคนนี้เป็นการปลอมตัวจริงๆ และในที่สุดเขาก็แสดงเขี้ยวของเขาออกมาแล้ว ด้วยเหตุผลบางอย่างแฮร์รี่ไม่เพียงไม่รู้สึกประหม่าเท่านั้นแต่ยังหายใจด้วยความโล่งอกอีกด้วย คุณพอตเตอร์มีคนบอกฉันว่าคุณกำลังมีปาร์ตี้ผิดกฎหมายที่นี่ อัมบริดมองไปรอบๆรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอดูแข็งทื่อเล็กน้อยเพราะทุกคนจ้องมองเธอด้วยสายตาที่ชั่วร้าย ปาร์ตี้ของเราได้รับการอนุมัติจากคุณแล้วเซดริกเตือนเขาด้วยความขมวดคิ้ว ใช่แล้วฉันก็แปลกมากเหมือนกันแต่มีคนแจ้งคุณไปที่กระทรวงเวทมนต์ว่ารวบรวมคนมาฝึกเวทมนต์ดำ คุณรู้ไหมว่านี่ไม่ได้รับอนุญาตอัมบริดยังคงมีรอยยิ้มเสแสร้งเหมือนเดิมซึ่งทำให้ผู้คนอยากจะให้เขาชกหน้าคางคกของเธอให้แบน มนต์ดำคุณแน่ใจหรือว่าเครื่องรางผู้พิทักษ์คือมนต์ดำเฟร็ดยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นขู่หรือสิ่งที่เรียกว่ามนต์ดำที่คุณเป็นผู้กำหนด ศาสตราจารย์ด้านการป้องกันตัวจากศาสตร์มืด ระวังนะวีสลีย์เธอ หลายๆคนยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นและจ้องมองอัมบริดด้วยสายตาที่ชั่วร้ายเดิมทีพวกเขาคิดว่าคางคกจะสงบลงแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นเลย ไม่ถึงหนึ่งเดือนต่อมาอัมบริดก็มาสร้างปัญหาให้กับทุกคน หลายคนเสียใจที่ไม่ฟังแฮร์รี่ ทั้งแฮร์รี่เฟร็ดและจอร์จเตือนทุกคนให้ระวังอัมบริดและอย่าละเลยความระมัดระวัง ในเวลานั้นไม่ค่อยมีใครสนใจเรื่องนี้มากนักแต่ผลที่ตามมาก็คือ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า แฮร์รี่ยกมือขึ้นเพื่อส่งสัญญาณให้ทุกคนอยู่เงียบๆหลังจากกินยาระงับประสาทแล้วเขาก็สงบลงเช่นกันไม่ใช่ความคิดที่ดีที่จะเผชิญหน้ากับอัมบริดจ์กระทรวงเวทมนต์ เนื่องจากชมรมของคุณมีคนมากเกินไปทั้งโรงเรียนและกระทรวงเวทมนต์จึงต้องระมัดระวังดังนั้นฉันขอแนะนำให้คุณไปที่ห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่และอธิบายเรื่องนี้ให้ชัดเจนต่อหน้ารัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์และดัมเบิลดอร์เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งใดๆเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองฝ่าย ความเข้าใจผิดรอยยิ้มเสแสร้งของอัมบริดจ์น่าขยะแขยงและการเปลี่ยนแปลงกระทันหันของเธอทำให้นักเรียนหลายคนคิดว่าพวกเขาถูกปฏิบัติเหมือนคนโง่ แฮร์รี่อย่าไปฟังเธอเลยผู้ชายคนนั้นเป็นคนโกหกจอร์จขัดขึ้นทันทีเมื่ออัมบริดจ์ปรากฏตัวที่นี่เธอไม่คู่ควรแก่การไว้วางใจไม่เช่นนั้นเธอคงไม่หลอกคุณเองออกไปแต่นำดัมเบิลดอร์มาและเหลวไหลมาที่นี่และอธิบายเรื่องนี้ให้ชัดเจนต่อหน้าทุกคน คุณวีสลีย์ฉันเดาได้เลยว่าอัมบริดจ์ถูกขัดจังหวะกลางประโยค คุณไปเชิญอาจารย์ใหญ่และรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์มาได้เลยฉันคิดว่าทุกคนคงอยากชื่นชมสไตล์ของตัวเองเพราะห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ไม่สามารถรองรับคนได้มากขนาดนี้จอร์จหันไปมองนักเรียนที่อยู่ข้างหลังเขาแล้วถามพวกคุณคนไหนอยากไปด้วยกัน ไปกันเถอะใครบางคนในฝูงชนตะโกน เราอยากฟังสิ่งที่รัฐมนตรีจะพูด ฉันคิดว่าเขาควรอธิบายให้เราฟังเกี่ยวกับการหลบหนีครั้งก่อน หลายคนรู้ว่าผู้เสพความตายพยายามหลบหนีออกจากคุกแล้วทำไมกระทรวงเวทมนต์ถึงไม่มีใครหยุดพวกเขาได้ สร้างความเสื่อมเสียให้กับรัฐมนตรีเวทมนต์ทุกคนถึงเวลาที่เขาจะต้องลาออกจากตำแหน่งแล้ว มือปราบมารทั้งสองมองหน้ากันและมองนักเรียนในห้องอย่างกังวลพวกเขารู้ว่าหากเรื่องนี้ไม่ได้รับการจัดการอย่างดีความขัดแย้งขนาดใหญ่อาจเกิดขึ้นได้ เมื่อมีดัมเบิลดอร์อยู่ที่นี่ฉันเชื่อว่าเธอไม่สามารถทำอะไรได้เลยแฮร์รี่ยกมือขึ้นเพื่อหยุดความตื่นเต้นของนักเรียนนอกจากนี้ฉันยังสงสัยว่าใครเป็นคนรายงานพวกเรา แฮร์รี่ยกเท้าขึ้นและเดินตามอัมบริดจ์ออกไปแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคนอื่นๆจะเฉยเมยขนาดนี้พวกเขายกไม้กายสิทธิ์ขึ้นและเดินออกจากห้องแห่งความต้องการด้วยเจตนาฆ่า ไปกันเถอะฉันคิดว่าอาจารย์ใหญ่ดัมเบิลดอร์อาจจะยังรอพวกเราอยู่อย่าปล่อยให้พวกเขารอนานเกินไปแฮร์รี่เหลือบมองไปที่อัมบริดจ์แล้วเดินไปที่ห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ เมื่อมองดูนักเรียนที่ขวางประตูห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่อัมบริดจ์ก็ไม่กังวลเพราะในไม่ช้ากระทรวงเวทมนต์จะระดมมือปราบมารมากขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ที่ฮอกวอตส์ควบคุมไม่ได้โดยสิ้นเชิง ไปหาอัลเบิร์ตแล้วบอกเขาว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่จอร์จจงใจชะลอความเร็วและกลมกลืนไปกับฝูงชนโดยกระซิบกับลีจอร์แดนว่าฉันคิดว่าเขาต้องรู้ว่าต้องทำอะไร